โอ้โห่ากินจริงๆเลยน่ากินมากนะครับจากร้านโคอาคุนะครับดูนะครับโอ้โหมีโอโทโร่มีหอยมีปลามีโอมีเยอะจริงๆขอตะคำหนึ่งไหมขอตะคำหนึ่งนะครับหอมจังเลยอืมน่ากินมาก อืมโอ้นิ่มอืมน่ากินมากอืมโอ้นิ่มทุกคนคะมีของใหม่มานน้องเสนอค่ะทุกคนเห็นหน้าตาแบบว่าน่ากินแบบนี้นี่ไม่ได้ทํามาจากเนื้อสัตว์นะจ๊ะอืมโอ้ยมุงนี่ทำมาจากผักเหรอคะเนี่ยตอกกล้องอร่อยจนลืมไปเลยค่ะว่าทํามาจากพืชแหน่อร่อยจริงอ่ะไปจัดกันนะจ๊ะกรุบกรอบอืมอร่อย